เครื่องใช้ไฟฟ้า DC 12 โวลต์นะครับ ลดปัญหาการใช้อินเวอร์เตอร์ ใช้เกินใช้พัง ตัดปัญหาตรงนั้นไม่ได้เลยครับ สินค้าที่มีคุณภาพแล้วมีแบรนด์การันตีที่เราคัดมาให้ท่านแล้วนะครับสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้า DC 12 โวลต์นะครับ ทางด้านหลังผมนี่จะเห็นว่าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า DC 12 โวลต์ทั้งสิ้น ต่อตรงกับแบตเตอรี่ได้เลย ไม่ต้องไปต่ออินเวอร์เตอร์นะครับ เรามีพัดลม 12 โวลต์ หม้อหุงข้าว 12 โวลต์นะครับ กาน้ำร้อน 12 โวลต์ แก้วอุ่น 12 โวลต์ เตาไฟฟ้า 12 โวลต์นะครับ เครื่องปั่น 12 โวลต์นะครับสำหรับใครไปใช้นอกสถานที่หรือว่าไปตั้งบูธตั้งร้านขายของพกแบตเตอรี่ไปลูกเดียว แล้วก็เอาอุปกรณ์พวกนี้ไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับ ยังมีสินค้าหลากหลายมากมายนะครับ อันนี้เอามาเป็นล็อตแรกนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงไปให้เรื่อยๆ แล้วกันนะครับ ว่าอะไรเข้ามาใหม่บ้าง ก็ฝากกดติดตามร้านเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ถ้าอยากได้อะไรเนี่ยแจ้งมาทางน้องแอดมินได้เลยครับ บางอย่างเราลงสินค้าอาจจะไม่ครบเนื่องจากว่าสินค้าเราเข้ามาเยอะมากนะครับ เราลงไม่ทัน แต่ว่าถ้าท่านต้องการอะไรส่งมาให้เราดูก่อนครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับผม ขอบคุณครับ